ไฮไฮ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะคลายสะบักด้วยกัน ไดนามิกโยคะนะคะ การยืดมีสองแบบ หนึ่งคือ static และสองคือ dynamic นะคะ static คือการยืดและค้างนิ่งไว้ที่เราใช้ในทุกๆวันนะคะ พอเป็นการยืดแบบ dynamic นะคะ เป็นการยืดแบบขยับไปด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีของการยืดแบบขยับจะช่วยให้เรา เอ่อวอร์มกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้ออบอุ่นไวขึ้นนะคะ จะทำให้เราไม่ทรมานเวลาเราค้างท่านานๆ รวมถึงการได้ขยับกล้ามเนื้อส่วนที่เกร็งตึงช่วยให้คลายเพิ่ม ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอ๋อก่อนอื่นเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เราใช้เชือกโยคะนะคะเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ ความยืดเหยียดในการจับ ท่าประมาณนี้เนาะเป็นในการจับเชือกประมาณนี้นะคะ จะใช้บล็อกโยคะในการช่วยหรือจะใช้หมอนช่วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ใช้อุปกรณ์แค่นี้ก่อนเนาะ เรามีอะไรอยู่ในบ้านเรามาใช้ได้เลยนะคะ หา ผ้าขนหนู มา ใช้แทน เชือกก็ได้นะคะ อ่าเริ่มจากการทำสมาธิสักครู่ ส้นเท้าอยู่ในแนวเดียวกัน เปิดหัวไหล่ไป ด้านหลัง แล้ววางมือลง หลับตาลง ทำสมาธิสักครู่ค่ะ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกปากเป่าค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายลมหายใจ ผ่อนคลายทุกส่วนก่อนจะเริ่มฝึกนะคะ ส่วนไหนที่เกร็งตึงนะคะ จะค่อยๆผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รับรู้ที่ลมหายใจเข้าออกนะคะ มีสติตามรู้ที่ลมหายใจสักครู่นะคะ เข้าลืมตาขึ้น ค่อยๆกระพริบตาถี่ๆ ปรับโฟกัสสายตาก่อนจะเริ่มฝึกนะคะ เดี๋ยวเราจะวอร์มกันเล็กน้อย มายืดเหยียดกันเล็กน้อยก่อนจะเริ่มฝึก หายใจเข้าประสานมือยกมือขึ้นหาเพดาน หายใจออกคลายค่ะ อีกสักสองรอบลมหายใจหายใจเข้า ยกมือขึ้นหาเพดาน หายใจออกคลายค่ะ หายใจเข้าประสานมือยกมือขึ้นหาเพดาน หายใจออกคลายค่ะ เริ่มจากท่า ฟอร์โฟนะคะ เราจะ เราจะทำ cat cow แบบ dynamic นะคะ โก่งหลังแล้วทิ้งลงนะคะ โก่งหลังเขม่าท้อง สูบสะดือเข้าไปหาสันหลังแล้วทิ้งพึกลงไปนะคะ เราจะทำสิบครั้งนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ คลายนะคะ dynamic ง่ายกว่าเนาะ แล้วนั่งลง ใครมีบล็อกใช้บล็อกมาวางได้ วางที่สะโพกได้นะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ นั่ง แล้วให้ส้นเท้าอยู่ที่สะโพกนะคะ ใครที่มีปัญหาเข่าเอาหมอนมารองแล้วนั่งทับนะคะ หรือเอาบล็อกมาวางรองที่สะโพกแล้วก็นั่งทับได้นะคะ ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ไป เอามือวางที่ข้อเท้านะคะ ไม่ได้ไม่ต้องจับนะ แค่ล็อกตำแหน่งไว้ ยืดหน้าอกเปิดแล้วหดท้องเข้าไปเหมือนแคทคาวเมื่อกี้เลยนะ dynamic เราไม่ค้างท่าเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ทำสักสามเซตนะคะ ทีนี้สลับแขนหนึ่ง สลับข้างนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า จะได้เห็นเนาะ ไม่ต้องขยับตามเจอนะ จะอยากให้เห็นด้านหน้าว่าเป็นยังไงเนาะ ทีนี้คว่ำฝ่ามือนะคะ คว่ำแล้วหงายเนาะ พร้อมกับการทำไดนามิกนะคะ ทำสักยี่สิบครั้งนะคะ แขนอยู่ระดับไหล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เราวอร์มกันพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มจริงจังแล้วนะ ประสานมือแล้วยืดไปด้านหน้าค่ะ แมวท้องโก่งหลัง เอ่อ แอนหลังไปด้านหลังแล้วโก่งหลังมาด้านหน้านะคะ หายใจเข้าทำสักสิบรอบลมหายใจเช่นกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บอกแล้ววันนี้ไดนามิกนะจ๊ะไม่มีค้างท่าไว้ระหว่างทำนะจ๊ะ อ่ะ ใคร ยังอยู่กับจะไม่เอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันเลยนะคะ พยายามเซตโครงสร้างระหว่างเข้าท่าให้สวยนะคะ การที่เราเซตท่าโครงสร้างได้ดีถูก position ถูกต้องมันจะต่อยอดทำให้ท่าอื่นๆเอาไป พัฒนาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ติดออกไปใน การใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยเนาะ อ่ะ นี่เรามายืดคลายไหล่กันนะคะ เอามือจับที่ strap ที่เชือกโยคะเนาะ ใครไม่มีก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเราจะ อ้อมเชือกไปด้านหลังนะคะ เท่าที่ไหวเลยนะ เอาเท่าที่ไหวนะ ใครลงได้ก็ลง ลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ พยายามดึงเชือกให้ตึงนะคะ สิบรอบนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวขอขยับหนึ่ง ยังคงใช้ผ้าอยู่นะ เมื่อกี้ เริ่มจากด้านหน้าไปด้านหลัง ทีนี้เราจะเริ่มจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ รีเวิร์สนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค จะรู้สึกเมื่อยที่หัวไหล่ อันนี้มาถูกทางนะคะ ต่อไป เราจะใช้แขนขวาเป็นแกนนะคะ จับผ้าด้วยมือขวา มือขวากับมือซ้ายอยู่ห่างกัน เก้าสิบ องศาแบบนี้นะคะ แขน เราจะใช้แขนขวาตั้งเป็นแกนกลาง แล้วเราจะเปิดอกไปด้านหลัง แล้วสายตามองตามมือซ้ายลงไปนะคะ เซตเป็นเก้าสิบองศาเริ่มหนึ่ง สอง สามมือขวาอยู่นิ่งๆนะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ มือซ้าย เป็น ตัวตั้งเนาะแล้วเอามือขวาหมุนเนาะหมุนแล้ว เรา มองตามมือขวาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคกลับมาตรงกลางค่ะ จะหันข้างให้ดูจ้ะ ทีนี้จับเชือกความกว้างเท่ากันกับหัวไหล่นะคะ ขึ้นแล้วลง เหมือนเราแทงศอกลงด้านข้างนะคะเปิดอกเปิดไหล่เชิดขึ้นค่ะ สิบครั้งค่ะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค พักค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ดูก่อนนะคะเวลาทำนะคะใครที่ไหล่ตึงมากนะคะแขน กลาง ไม่เป็นไรนะคะขอให้ข้อศอกไม่งอนะคะ จับกว้างๆก่อนได้นะสำหรับการทำให้ข้อศอกไม่งอนะ ถ้าแคบมากแล้วข้อศอกงอไม่เอานะจ๊ะ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆจับผ้าได้แคบลงนะคะ อ่ะมา โอเค เราจะ เราจะไปอย่างนี้หนึ่ง แล้วก็กลับนะคะอย่างนี้สิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สองไม่งอนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เราจะไปแล้วก็ค้างไว้ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า นับเป็นหนึ่งเซตนะคะ อ่ะเริ่ม ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้ากลับ สองไปหนึ่งสองสามสี่ห้า กลับ สามไปครึ่งหนึ่งนะคะขยับหนึ่งสองสามสี่ห้า กลับมาค่ะ สี่ ครึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า กลับค่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะ ครึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า กลับโอ้ ครั้งสุดท้ายค่ะไป ครึ่งหนึ่งขยับหนึ่งสองสามสี่ห้า กลับ โอ้โห เมื่อยแขนไหมคะแสดงว่ามาถูกทางนะถ้าทำแล้วไม่เมื่อยแขน ต้องจับเอ่อจัดท่าใหม่นะขยับแขน ผ่อนคลายนิดนึง เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู เราจะหมุนหัวไหล่ หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหน้าสิบครั้งนะเริ่มหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ reverse ค่ะหมุนกลับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบพักค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้คลายไหล่ ขั้นสุดนะวันนี้ช่วยให้มี การถ่ายเทเลือดที่ดีขึ้นในช่วงหัวไหล่นะคะทำให้ เลือดดีไปดันเลือดเสียของเสียงที่ค้างค้างในส่วนที่เกร็งตึงให้ให้มันหลุดออกไปให้มันดีขึ้นนะคะแล้วส่วนนั้นจะค่อยๆคคลาย อาการปวดยึดติดก็จะค่อยๆดีขึ้นนะจ๊ะ นี่ ประสานมือยกมือขึ้น ค้างไว้โอ้วันนี้เราไม่ค้างลืมไปไดนามิกลง สักห้ารอบนะคะ ลง ประสานมือดันขึ้นลงสาม ประสานมือดันขึ้นลงสี่ ดัน วางห้า ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะใครที่เข้ามาชมขอบคุณมากๆนะคะ จบด้วยท่า ปรบมือ อย่างนี้นะ ขึ้นแล้วลงเลยนะวันนี้ไม่ค้างเอาเริ่ม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะไดนามิกคลายหัวไหล่ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน อาการปวดเมื่อยจะค่อยๆหาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ